ไหว้สาปารมี ปีใหม่เมืองเจียงใหม่นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงกู้คู่กู้คนนะครับเน้อปีใหม่ปีนี้ก็มีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญนะครับของ ประเพณีล้านนาของเจียงใหม่เฮา ซึ่งตัวตัวผมเองนะครับก็มีโอกาสได้ สละสลุงนะครับไปวัดไปวากับเปิ้ลนะฮะในช่วงของ วันที่สิบห้า นะครับเดือนเมษายนนี่เองนะครับเนาะ แจ้งเจ้ามานะครับก็มีโอกาสได้ไปที่วัดพระสิงห์นะครับซึ่ง รูปที่หันนี่ก็คือด้านด้านหลังนะครับของวัดเนาะเปิ้นก็จะมีวัด ที่สวยงามก็คือที่งามนะฮะ แล้วก็มีเจดีย์ทองนะครับคืออยู่ตั้งหลังพระวิหาร ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเตียวมาตั้งหลังเนี่ยก็จะเห็นพระวิหารนะครับที่มีความ งามนะครับประดับไปด้วย สีทองนะครับซึ่ง จาวเชียงใหม่เราก็จะมีหลายๆท่านนะครับที่มีโอกาสได้ไปแอวเนาะ แล้วก็ถ้า เดินนะครับเลาะมาตั้งหน้าน้อยนึงก็จะเป็นพิธีการหรือว่า บ้านเฮาเพิ่นจะฮ้องว่าการเอาน้ำข้าวมิ้นส้มปล่อยนะฮะไป สละสลุงนะครับก็คือไป หดนะครับพระพุทธสิหิงค์นะครับ โดยที่เราจะไปเอาน้ำมนต์ที่พระน้อยนะฮะหรือว่าเป็นตู้เจ้าบ้านเฮานะครับเนาะ ก็มีหลายๆคนนะครับหลายๆครอบครัว ก็เดินทางมาแล้วก็เอาตุงอย่างมาปักที่วัดตัวนะครับ แล้วก็ เปิ้นจะแต่งตัวพื้นเมืองนะครับแล้วก็จะมีตึงชาวไทยเนาะแล้วก็คนเมืองเฮาแล้วก็คนต่างประเทศนะครับอันนี้ตัวผมเองก็มีโอกาสได้เข้าไปเอาน้ำมนต์นะฮะ ที่ เจ้าเปิ้นนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นไปสละสลุงนะครับอันนี้ก็ อีปี้เปิ้นก็เอาตุงเอาอย่างมานะครับแล้วก็เดินไปนะครับตรงที่ จุดที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิงค์นะครับปกติแล้วเปิ้นจะ ประดิษฐานอยู่ในวิหารนะครับแต่นี่เรา นิมนต์เปิ้นมา ตรงด้านหน้านะครับของวิหารหลวงของวัดพระสิงห์เลยนะครับแล้วก็จะมี พี่อ้ายนายน้องนะครับถึงคนไทยและก็เจ้าต่างประเทศก็ขึ้นมา สักการะปูจานะครับอันนี้ก็ ผมเองก็เอามาให้ หลายๆท่านนะครับหลายๆคนได้มีโอกาสเห็นนะครับถ้าเกิดว่าเรามาวันธรรมดานะครับเราก็จะมีโอกาสได้ไปกราบพระพุทธสิหิงค์นะครับในวิหารพุทธนะครับแต่อันนี้ ช่วงเดือนจีปีใหม่นะครับของปีใหม่เมืองล้านนาเฮาเนี่ยเพิ่นก็เอาออกมาไว้ตั้งนอกนะครับเราเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยนะครับขึ้นไป สละสลุงเปิ้นนะครับแล้วก็ไป เปิ้นฮ้องว่าบ้านเฮานี่เปิ้นฮ้องว่าหด หดน้ำส้มป่อยเนาะหดน้ำ ไปดำหัวนะครับเนาะ ก็เป็นอย่างที่ มีความรู้สึกว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเก่าเฮาแล้วก็มันเป็นวันดีตัวนะครับวันปากปีเนาะ แล้วก็อัน ปีนี้บ่ได้นะครับที่เปิ้นเปลี่ยนเป็นวันที่สิบหกแต่จริงๆแล้ววันปากปีตามฮีตตามฮอยของคนเมืองเฮาเนี่ย ก็คือวันที่ สิบห้าเดือนเมษายนของทุกๆปีนะครับก็ขอ ฝากคลิปนี้นะครับสวัสดีปีใหม่เมืองกับกู้คู่กู้คนนะครับเนาะสวัสดีครับ